สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็พามากินกาแฟนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าร้านอะไรนะคะชื่ออะไรเอ่ยนะคะ ที่ลำปางนะคะทุกคนไปค่ะไปกับไอวี่นะคะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟสดบ้านริมน้ำนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีห้องพักนะคะแล้วก็จะมีบ่อสปาด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเข้าไปสั่งกาแฟทานกันนะคะ แล้วเดินชมบรรยากาศรอบๆค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่ร้อนนะคะทุกคน ก็มีน้ำชามาให้ด้วยนะคะ1แก้ว อันนี้ก็อเมริกาโน่ร้อน เดี๋ยวเราเดินลงไปดูบ่อสปากันนะคะ ที่นี่เขาก็จะมี บริการ ด้วยนะคะ โอ้ ทางก็จะแบบ ธรรมชาติมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ลงไปข้างล่าง บ่ออยู่ไหนก็ไม่รู้ เดินไปดูก่อน
Why, do you want to come this way? You have to sit down back here.
Sorry, excuse me. นี่ลงมาก็ เปลี่ยนรองเท้าตรงนั้นแล้วก็มา ตรงนี้ นะคะทำความสะอาดเท้าก่อนนะคะ แล้วก็ไปสปาที่บ่อด้านนู้นนะคะ